สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลล์สายชล วันนี้เราอยู่ที่ Suzuki APY นะคะเรา เดือนนี้เป็นเดือน วันแม่แห่งชาติ ซึ่งเดือนสิงหานี้เราจะมาจัดโปรพิเศษกันกับ Swift ทุกรุ่น แล้วก็ ทั้งตัวท็อปตัวรองท็อปมีส่วนลด ห้าหมื่น บาท กรณีซื้อสดได้เน็ตๆเลยนะคะ ห้าหมื่น บาท หรือถ้าลูกคุณลูกค้า อยากจะผ่อนอยากจะแต่งเติมแบบนี้ก็ได้เลย คันนี้ wrap สติกเกอร์นะคะ คันนี้ wrap สติกเกอร์ใส่ชุดแต่งเบ็ดเสร็จแล้ว แต่งเพิ่มประมาณ ห้าหมื่น บาท ทุกรุ่นตอนนี้ไฟแนนซ์รับดาวน์ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ ไม่รับดาวน์ต่ำแล้ว เพราะว่าเครดิตช่วงนี้ยอมรับเลยว่าไฟแนนซ์ซีเรียสมากๆเลย สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อม ส่วนลด ห้าหมื่น บาท ใช้เงินออกรถหลักพันนะคะสำหรับตัว จี แอล ราคา ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน คราวนี้มีส่วนลด ห้าหมื่น คุณลูกค้าใช้เงินออกรถหลักพันเท่านั้นในการออกรถ สามารถแต่งเพิ่มได้ตามงบที่ลูกค้ามีเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว จี แอล ส่วนรุ่นนี้จะเป็นตัวท็อปนะคะ ตัวท็อปคันนี้ เป็นล้อแม็กใส่ชุดแต่งเดิมๆ ไม่แต่งเพิ่มอะไรมากมาย เพียงเพิ่มหลังคาดำขึ้นไปเท่านั้น สนใจทักมาได้เลยค่ะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หก เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า สาม สาม เดี๋ยวเราไปดู Celerio กันนะคะ Celerio จะมี สาม รุ่นให้เลือกนะคะ เป็นตัว จี เอ ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ตัว จี แอล ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ตัว จี เอ็กซ์ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้จะเป็นตัว จี เอ นะคะ สีขาว คุณลูกค้าสามารถเพิ่มประตูเซ็นทรัลล็อกได้เลยสำหรับรุ่นนี้ ซึ่งเราก็เคย present ไปแล้วว่าประตูเซ็นทรัลล็อกทำยังไง เพิ่มได้ยังไง ไม่แพงอย่างที่คิดนะคะ คันนี้ก็เป็น ตัว จี เอ เช่นเดียวกัน Celerio เขาปรับส่วนลดจากมอเตอร์มาแล้ว เพราะฉะนั้นเงินดาวน์ของเรา จะเต็ม max นะคะ ไม่มีฟรีดาวน์สำหรับรุ่น Celerio ค่ะ ดาวน์เริ่มต้น สิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อนยาวๆไปถึง แปดสิบสี่ งวดเลย ก็ผ่อน หลักพันนะคะสำหรับค่างวด ขอเพียงคุณลูกค้ามีรายได้ สอง เท่าของค่างวด ก็สามารถออกรถได้เลยนะคะ ไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดล่าช้า สนใจโทรมาคุยเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสีขาวนะคะ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สีขาวของ Celerio จะเพิ่มค่าสี สามพัน บาท เพราะฉะนั้นรุ่นนี้จะเป็นราคา คันนี้จะเป็น สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้จะเดิมๆ ยังไม่ได้แต่งเติมอะไร ถ้าหากคุณลูกค้าอยากจะแต่งเพิ่มแบบไหน ก็สามารถทักแล้วก็โทรมาคุยได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หก เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า สาม สาม และเราก็ยังมีรถเจ็ดที่นั่ง เป็น Ertiga เป็น Ertiga ซึ่ง เดือนนี้เราจัดส่วนลดให้จากราคาเดิมตัวท็อป เจ็ดแสน เอ้ย แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ลดลงมา หนึ่งแสน บาท เหลือสาม เหลือ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท รีบๆเลยนะคะ เฉพาะเดือนนี้เท่านั้น ตัว จี แอล จากราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นสามพัน บาท ก็จะเหลือ หกแสนแปดหมื่นสามพัน บาทนะคะ สำหรับ สอง รุ่นนี้กับตัว จี แอล ส่วน เอ็กซ์ แอล เซเว่น เอ็กซ์ แอล เซเว่น เราจะมีทั้งตัวไฮบริดและตัวน้ำมัน ตัวไฮบริดราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนรถน้ำมันจะเหลือเพียงสีขาวเท่านั้น ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้เราลดแล้วนะคะ จากเดือนที่แล้วเราขาย เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน อันนี้เราลดเหลือ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เฉพาะตัวน้ำมันเหลือสีขาวสีเดียวเท่านั้นนะคะ สำหรับ เอ็กซ์ แอล เซเว่น อีกรุ่นหนึ่งก็คือ Suzuki Carry รถบรรทุกของเรานะคะ รถบรรทุกเล็กของเรา คันนี้ลูกค้าสามารถเอาไปต่อเติมเป็นรถ ขายของได้ ขายน้ำ ขายก๋วยเตี๋ยว หรือจะไปทำรถบ้านก็ได้เลยนะคะ ราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ถ้าหากซื้อรถเปล่าเรามีส่วนลดให้ลูกค้า สองหมื่น บาทนะคะ สามารถทก เอ่อ ทักมาสอบถามได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หก เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า สาม สาม เซลล์สายชลยินดีให้คำแนะนำกับลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ซึ่ง ตอนนี้เป็นเดือนพิเศษของเราเดือนสิงหาคมเดือนแห่งวันแม่นะคะ จิมมี่ของเรา ยังมีหลุดจองมานะคะ ถ้าหากคุณลูกค้าสนใจเดือนนี้พิเศษจริงๆสำหรับรถรุ่นนี้ ถ้าหากลูกค้าสนใจรถจิมมี่รถ อ่า อัพโรส สี่ขับสี่นะคะ สามารถโทรมาได้เลยที่นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หก เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า สาม สาม หรือแอดไลน์ที่เบอร์โทรนี้ได้เลย สามารถ เมมเบอร์แล้วขึ้นไลน์ได้เลยนะคะ หรือว่าแอดด้านล่างนี้ได้เลย สายชลยินดีให้คำแนะนำนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ